อาถรรพ์โค้ชสเปอร์ที่ถูกสาปความสำเร็จ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six พรีเมียร์ลีกครับ ล่าสุดก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ในการแยกทางกันครับ ระหว่างอันโตนิโอคอนเต้กับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ก็ในช่วงที่สเปอร์นั้นเสมอกับซันตันไป 3-3 จำกันได้ใช่ไหมครับ ในไลฟ์ก็ยังพูดกันอยู่นะฮะว่า ใครจะมาแทนแล้วมันจะเป็นอย่างไรครับ จากการที่สัมภาษณ์ของคอนเต้แบบเรียกว่าฟิลขาด และเขาก็รู้เลยครับว่าการพูดแบบนั้นอนาคตกับสเปอร์เนี่ยก็น่าจะจบไม่สวยอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนเต้กับสเปอร์เองเนี่ยสัญญาก็จะหมดในช่วงของหมดฤดูกาลนี้อยู่แล้วนะครับเพราะจะหมดในช่วงของปี 2023 ในช่วงของซัมเมอร์นะครับแต่ว่าพอผลนะครับในการเสมอกับซัมตันแบบไม่น่าเชื่อครับนำ 3-1 ใกล้จะหมดเวลาเสมอ 3-3 ซะอย่างนั้นคอนเต้เนี่ยฟิลขาดเลยครับว่านักเตะว่าไม่มีใจไร้ความเป็นมืออาชีพลงไปเตะเหมือนได้ครบ 11 คนเท่านั้นนะครับสโมสรแห่งนี้ไม่ได้แชมป์มาเกือบแบบโอ้โหครั้งสุดท้ายตั้งแต่ปี 2008 นะครับผมเกือบ20 ปีแล้วก็เพราะว่าเล่นกันแบบนี้ถึงไม่ประสบความสำเร็จกันแน่นอนเลยครับว่าแฟนบอลไม่ปลื้มเดนิเอลเลวีประธานสโมสรไม่ปลื้มนักเตะก็ไม่ปลื้มอย่างแน่นอนคอนเต้เสียห้องแต่งตัวอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผมและก็ล่าสุดได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยก็ไม่ได้ใช้คอนเต้เป็นกุนซืออีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับกุนซือที่จะมาขัดตราทัพเนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยครับเป็นด้านของสเตรินีจะมาคุมทัพต่อไปนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นไรอันเมสันมาช่วยกันคุมหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่โชเซ่มูรินโญ่เนี่ยถูกปลดไปไรอันเมสันก็เคยมาคุมอยู่นะครับอย่างเช่นนัดชิงคาราบาวครับเจอกับแมนซิตี้ไรอันเมสันก็เคยเป็นกุนซือมาแล้วนะครับคนสุดท้ายครับกุนซือที่พาสเปอร์ได้แชมป์เนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2008 เลยครับนั่นคือฮวนเดลามอสนะครับผมในตอนนั้นเนี่ยสามารถเอาชนะเชลซีไปได้2-1 ที่เวมบลีย์นะครับโหตอนนั้นเนี่ยถือว่าพลิกล็อกพอสมควรนะครับในยุคนั้นครับเชลซีเนี่ยเป็นยุคของอับรัมแกรนต์นะครับในยุคนั้นสเปอร์เป็นของฮวนเดรามอสครับนักเตะในตอนนั้นคือดิมิทาเบอร์บาตอฟร็อบบี้คินสตีดมาบรองยีดิเยโซโกราเจอร์เมนจีนัสอารอนเวนนอนปัสกาลชีบองดากัปตันทีมเนี่ยเป็นเลสลี่คิงประตูเนี่ยเป็นพอลโรบินสันนะครับก็ถือว่าโหเกมนั้นเนี่ยสู้กันอย่างดุเดือดนะครับเล่นกัน 120 นาทีแล้วก็สเปอร์นั้นได้ประตูชัยจากโจนาธานวูดเกตนาทีที่ 94 ไปณตอนนั้นแต่ใครจะไปเชื่อเลยครับว่านั่นคือแชมป์สุดท้ายของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับสเปอร์ครับเคยได้ลุ้นถึงขนาดการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่ก็ได้แค่ใกล้เคียงแต่ก็ทำไม่ได้เคยเข้าไปชิงถึงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับลิเวอร์พูลแต่ก็ทำไม่ได้แพ้ลิเวอร์พูลไปอยู่ดีนะครับตั้งแต่หมดยุคของฮวนเดลามอสมานะครับเป็นแฮร์รี่เรดแนปอังเดวิลาสโบอาฟทิมเชอร์วูดมาริซิโอโปเชติโนโชเซ่มูรินโญ่นูโนเอสปริโตซานโตอันโตนิโอคอนเต้ก็ไม่มีใครที่สามารถพาสเปอร์ทีมนี้คว้าแชมป์ได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่ามีแต่ความใกล้เคียงจริงๆแล้วเนี่ยการที่คอนเต้มาคุมเนี่ยคนก็คาดหวังกันเยอะนะครับเพราะว่าในช่วงของตลาดซัมเมอร์ 2023 เนี่ยสเปอร์ก็เสริมทัพมาพอสมควรแต่ก็ต้องเข้าใจเลยครับว่าการเสริมทัพมานั้นมันยังไม่ใช่นักเตะระดับดีกรีแชมป์นั่นเองนะครับผม สเปอร์นะครับก็ได้เสริมมาหลายคนนะครับผมก็อย่างที่หลายๆคนพอจะทราบดีนะครับก็มีการยืมคูลูเซฟสกี้มาในช่วงของตลาดมกราคม ยืมทางด้านของดานจูมามาล่าสุดนะครับยืมเปโดปอโรมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็มียืมเคมองลองเล่มาจากบาร์เซโลนาอีกด้วยนะครับแล้วก็มีการซื้อนักเตะเข้ามาแต่คนก็รู้สึกว่าเอ๊ะที่ซื้อมาเนี่ย มันดีไหมมันจะโอเคหรือเปล่านะฮะแต่ก็ได้ที่อีวานเปริซิชเข้ามาเฟเซอร์ฟอสเตอร์เข้ามาอีบิซูมาเข้ามาหรือว่าจะเป็นริชาร์ลิซอนจากเอฟเวอร์ตันเชสเปนนะฮะรวมถึงคริสเตียนโรเมโรอะไรพวกนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหมือนเกือบจะดีแต่มันก็ไม่ได้ดีครับผลงานของสเปอร์ฤดูกาลนี้ก็ถามว่ามันแย่ไหมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยต้องบอกว่าการปลดโค้ชตอนนี้เนี่ยแต่ก็อย่างว่าเลยครับว่าคอนเต้เนี่ยทำแสบไว้เหมือนกันที่พูดแบบนี้ก็มีโอกาสย้ายกันแน่นอนเลยครับคือสเปอร์ยังอยู่ที่4ครับ28นัดเตะเยอะเลยครับอีก10นัดนะครับผมที่ต้องเตะในฤดูกาลนี้มี49แต้มครับแต้มห่างนิวคาสเซิลเนี่ยเพียงแค่2แต้มแต้มห่างกับลิเวอร์พูลถือว่าสูงครับ7แต้มเลยทีเดียวแต่ว่าการเปลี่ยนโค้ชแบบนี้ในช่วง10นัดสุดท้ายแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับคือก่อนหน้านี้ครับที่จะเสมอเนี่ยสเปอร์ก็ชนะมาเหมือนกันนะครับผมโดยสเปอร์เนี่ยเกมที่ชนะมาคือการชนะฟอเรสต์ไป 3-1 แต่ว่าก่อนหน้านั้นครับแพ้วูฟแฮมตันไป1-0ทำให้ตอนนี้ครับเลวี่ก็รู้สึกว่า จะเอาอย่างดีกับโค้ชนะครับถามว่าใครจะเป็นโค้ชคนต่อไปก็มีหลากหลายชื่อครับมีโพเชติโน่โค้ชเก่าก็มีนะครับเพราะว่ากำลังว่างงานยูเลียน นาเกลสมันครับนี่คือกุนซือที่เพิ่งจะถูกปลดออกจากไบเยิร์นมิวนิกก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะมาคุมท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าการเจรจาการพูดคุยของแดเนียลเลวี่นะครับว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าไปแทรกแซงในการทำทีมมีการล้วงลูกเยอะๆเนี่ยนาเกลสมันก็อาจจะไม่เอาด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคริสเตียนเซรินีก็เป็นกุนซือขัดตราทัพไปก่อนแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะแบกรับความกดดันไว้ไหมเพราะว่า แฟนบอลของสเปอร์เนี่ยก็คาดหวังว่าฤดูกาลนี้อย่างน้อยขอจบ top four ก็ยังดีครับนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยอนาคตกับทีมก็ไม่แน่นอนเหมือนกันเพราะตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าสเปอร์ยังไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เขาก็อยากจะย้ายทีมอยู่เหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวมารอดูนะครับว่ากุนซือคนต่อไปของสเปอร์จะเป็นใครจะมีการแต่งตั้งในฤดูกาลนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าจะใช้ขัดตราทัพอย่างสเตรินีไปจนจบฤดูกาลหรือเป็นไลอันเมสันก็ได้นะครับคิดว่าใครน่าจะมาคุมสเปอร์คิดว่าสเปอร์จะหนักหนาขนาดไหนในการที่เสียคอนเต้แบบนี้หรือคิดว่าสิ่งที่คอนเต้ทำเนี่ยมันถูกหรือผิดอย่างไรคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ Big Six Premier League กันด้วยแล้วกันมิลาไปก่อนสวัสดีครับ